โอ้โหเขมรทั้งประเทศแห่ออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยจัดการแก้ปัญหาคนเขมรยืนเยี่ยวข้างกำแพงให้ได้สักทีนะครับหลังจากที่มันมีปัญหาคนยืนเยี่ยวระบาดไปทั่วทั้งประเทศเห็นกำแพงเป็นไม่ได้จะต้องเยี่ยวไปซะทุกที ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของเราวงงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนับแบบนี้ แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ย นะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้มันกำลังเป็นดราม่าจำๆที่คนเขมรเนี่ยให้ความสนใจกันทั้งประเทศ ซึ่งเรื่องราวมันจะเกี่ยวกับเรื่องเยี่ยวนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ผ่านมานะครับที่กัมพูชาเนี่ยมันมีดราม่าเกิดขึ้นเรื่องหนึ่ง ก็คือมันมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยชอบเยี่ยวที่บริเวณขอบกำแพงที่บริเวณชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ คืออยากจะบอกว่าสงสัยกลิ่นเยี่ยวของไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้คนทั้งชุมชนเนี่ยอยู่กันไม่เป็นสุขนะครับเพราะ เดือดร้อนกันทั้งชุมชนเลยนะครับและประเด็นก็คือมีการเข้ามาต่อว่าต่อขานมีการเข้ามาบอกกล่าวไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ย ก็ไม่เลิกที่จะยืนเยี่ยวข้างกำแพงที่เดิมๆนะครับเหมือนกับว่าแกเนี่ยทำเป็นกิจวัตรประจำวันเลยก็ว่าได้ก่อนจะไปทำงานก็ยืนเยี่ยว กลับมาจากทำงานก็ยืนเยี่ยวเมาก็ยืนเยี่ยวคือเยี่ยวแม่งที่เดิมเป็นประจำนะครับ จนคนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยอยู่กันไม่ได้นะครับบางคนทนไม่ไหวก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเพราะเหม็นเยี่ยว หรือบางคนที่ไม่สามารถย้ายได้เนี่ยก็ต้องมานั่งทนกับกลิ่นเยี่ยวทุกวี่ทุกวันนะครับสุดท้ายพวกเขาก็ทนกันไม่ได้ก็เลยมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาจัดการเจ้าหนุ่มคนนี้แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆพวกเขาก็เลยไม่มาสักที จนทางชุมชนเนี่ยทนไม่ไหวนะครับก็เลยต้องมีการแจ้งให้นักข่าวเนี่ยเข้ามาช่วยหน่อยเพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โหเหม็นเยี่ยวมากๆทนกันไม่ได้ แล้วก็มีนักข่าวจากทีวีช่องหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นช่องอิสระแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นช่องเล็กๆนะครับได้มีการลงพื้นที่แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโอ้โหข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่คนเขมรทั้งประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมากสนใจขนาดที่ว่าลงข่าวนี้ไปเพียงแค่หนึ่งคืนนะครับ มีคนกดถูกใจข่าวนี้เนี่ยไปมากกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าคนนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่ายอดดูเนี่ยน่าจะทะลุไปหลายล้านคนแล้วนะประเด็นหลักๆก็คือที่พวกเขาให้ความสนใจกับเรื่องนี้ก็คือทั่วทั้งประเทศเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเยี่ยวแทบจะทั้งประเทศนะครับก็เลยมีการออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยควรที่จะมีการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังได้แล้วไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลย เพราะปัญหาเรื่องเยี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆเพราะปัญหาเรื่องเยี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆและถ้าไม่แก้ปัญหาให้มันจริงจังเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าทุกคนในกัมพูชาก็ต้องทนกับพฤติกรรมอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆและที่มันหนักไปกว่านั้นคือ มันอาจจะเกิดความชินชาและคิดว่าเป็นเรื่องปกติใครๆเขาก็ทำกันขนาดกำแพงวัดอังกอร์เนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ของโลก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนเขมรเนี่ยนับถือกันทั้งประเทศ ก็ยังมีการแอบไปฉี่ที่บริเวณข้างกำแพงกันอยู่เลย จะว่าแอบก็ไม่เชิงเพราะพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้แอบยืนฉี่กันโล่งโจ้ง และเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นหน้าตาของประเทศ ประเทศไทยก็มีการหยอกล้อเราหลายต่อหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องการเยี่ยวข้ามกำแพง พวกเขาเคยบอกว่าวัดอังกอร์เนี่ยมันเป็นห้องน้ำของโลกนี้ ก็เพราะรัฐบาลไม่มีการออกมาแก้ปัญหาเรื่องเยี่ยวอย่างจริงจังแบบนี้นี่แหละ คนเขมรเขาก็มีการออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยจัดการแก้ปัญหาคนเยี่ยวข้างกำแพงให้ได้ประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดณปัจจุบันนี้ ยังไม่มีทางรัฐบาลเนี่ยลงไปแก้ปัญหาให้เลยนะครับ และไอ้เจ้าหนุ่มคนเดิมเนี่ยก็ยังมีการออกมาเยี่ยวที่บริเวณข้างกำแพงที่เดิมๆอยู่เป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่ามันมีการเยี่ยวข้างกำแพงของไอ้หนุ่มคนหนึ่งเนี่ยที่บริเวณชุมชนแห่งหนึ่งทุกวี่ทุกวันเลยนะครับ พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าถ้ารัฐบาลปล่อยปละละเลย ให้ปัญหานี้มันคงอยู่ต่อไปและไม่แก้ปัญหา เชื่อมั่นว่าจะมีการทำพฤติกรรมเยี่ยวข้างกำแพงลอกเลียนแบบมากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าอยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหานี้สักที เหมือนกับที่แก้ปัญหาเรื่องสิ่งกีดขวางบนถนน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าง่ายๆ ชาวบ้านเนี่ยก็รวมตัวกันแล้วก็ไล่ไอ้คนที่มันเยี่ยวที่ชาวบ้านอยู่เนี่ยออกไปอยู่ที่อื่น อย่าไปกลัวมัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าผู้ที่มีอำนาจปล่อยปละละเลย ไม่สนใจที่จะแก้ปัญหา มันก็ไม่มีใครที่จะเคารพกฎหมาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆการเยี่ยวข้างกำแพงก็ถือว่าผิดกฎหมายหลายข้อเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้อที่ว่าเปิดเผยอวัยวะให้เห็นในที่สาธารณะ ข้อสองทำให้ถนนหนทางมันสกปรก แค่สองข้อนี้ก็เพียงพอที่จะถูกจับเข้าคุกแล้วหรือมั้ง เว้นเสียว่าเจ้าหน้าที่จะไม่จริงจังกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโอ้ นี่มันเป็นพฤติกรรมที่แย่มากๆ ถ้าแถวนั้นมันไม่มีคนอยู่ก็ว่าไปอย่าง แต่นี่อยู่กันตั้งหลายครอบครัว และเป็นพื้นที่ที่ใช้สอยร่วมกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคือการสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก ยื่นฉี่ตรงบริเวณทางสัญจรแบบไม่สนใจ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่จับเข้าคุกก็ควรที่จะมีการเข้าไปบอกกล่าวตักเตือนบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็สามารถจะทำได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชาเรากำลังจะโด่งดังเรื่องการท่องเที่ยว เราจำเป็นต้องรักษาบ้านเรือนให้มันสะอาดสะอ้าน เพราะฉะนั้นเรื่องการฉี่บนท้องถนนมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ถ้าชาวต่างชาติเขามาเห็น เขาจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยเป็นพวกบ้านป่าเมืองเถื่อน อยากจะเยี่ยวตรงไหนก็เยี่ยว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนแบบนี้มันมีเยอะ อยากจะเยี่ยวตรงไหนก็เยี่ยว มันไม่ใช่แค่เฉพาะบริเวณกำแพงที่มีคนสัญจรไปมา แต่ปัญหานี้ที่บริเวณแถวๆวัดอังกอร์ก็เป็นกัน ไม่รู้ว่าไอ้คนพวกนี้มันมีสมองกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้ามีการตักเตือนบอกกล่าวแล้วยังไม่แก้ ก็แสดงว่าไอ้พวกนี้มันเป็นพวกสันดานต่ำช้า ซึ่งคนแบบนี้ในประเทศเรามันมีเยอะซะด้วยสิ วันๆงานการไม่ทำกินแต่เหล้า แล้วก็ข่มขู่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไปทั่ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคงจะเป็นการยากที่รัฐบาลจะลงมาแก้ปัญหา เพราะขนาดวัดอังกอร์เนี่ยก็ยังไม่เห็นจะแก้ปัญหาได้เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปัญหาเรื่องเยี่ยวนี้มีทุกที่จริงๆ ขนาดที่พนมเปญเมืองที่ว่าพัฒนาที่สุดในกัมพูชา ก็ยังมีปัญหานี้เกิดขึ้นอยู่ อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับคืออยากจะบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยมันมีเป็นหลากหลายพันคอมเมนต์เลยนะเพียงแต่คอมเมนต์มันก็จะวนไปซ้ำไปซ้ำมานะครับสรุปง่ายๆก็คือแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พวกเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยพอใจที่มันมีไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมายืนเยี่ยวที่บริเวณข้างกำแพงกันนะครับ ซึ่งเรื่องปัญหาการเยี่ยวอะไรแบบนี้เนี่ยเท่าที่นะสังเกตดูจากคอมเมนต์เนี่ยดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกๆที่ทุกๆเมืองแม้กระทั่งกรุงพนมเปญก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องเยี่ยวข้างกำแพงกันได้นะซึ่งก็อย่างที่บอกแหละขนาดวัดอังกอร์คนมันยังเยี่ยวกันได้แล้วทำไมพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปกติทำไมจะเยี่ยวกันไม่ได้เออแล้วไอ้นักข่าวเขมรที่ลงไปดูพื้นที่ที่สถานที่จริงเนี่ยแม่งก็อุตส่าห์ตามไปสัมภาษณ์คนแทบจะทั้งหมู่บ้านเลยนะครับถ้าทุกคนได้เห็นคลิปจริงเนี่ยอยากจะบอกว่าคลิปแม่งโคตรจะฮาแม่งตามสัมภาษณ์คนเนี่ยเป็นสิบสิบคนเลยนะครับที่อยู่บริเวณชุมชนแถวนั้นและทุกคนเนี่ยก็สัมภาษณ์คล้ายๆกันนะครับก็คือเหม็นเยี่ยวมากๆนะปัจจุบันนี้ถ้าไม่มีการแก้ปัญหานี้เนี่ยสงสัยคงจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วเพราะทนกลิ่นเยี่ยวกันไม่ไหว ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะและก่อนที่เราจะลาจากกันไปเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยน้ามีเพจอย่างเป็นทางการแล้วนะชื่อว่าน้าหงอกนะครับใครที่อยากจะติดตามอยากจะเข้ามาพูดคุยกันเนี่ยก็เข้าไปกดติดตามที่เพจน้าหงอกของน้าได้รวมถึงแอปดำด้วยนะครับตอนนี้ก็เปิดแอปดำอย่างเป็นทางการแล้วชื่อว่าน้าหงอกช่องจริงนะครับคิดดูต้องเขียนคำว่าน้าหงอกช่องจริงเพราะว่าถ้าเขียนคำว่าน้าหงอกเฉยๆเนี่ยแม่งกลายเป็นช่องปลอมซะอย่างนั้นเพราะน้าหงอกเนี่ยมันมีคนตั้งชื่อไปแล้วนะครับ และในนั้นเนี่ยโอ้โหเห็นก๊อปคลิปน้าหงอกไปลงกันฉ่ำเลยนะคิดดูช่องปลอมแม่งได้ยอดวิวมากกว่าช่องจริงซะอีกเออหัวจะปวด และในช่วงช่วงนี้เนี่ยถ้าใครที่อยู่บริเวณภาคกลางเนี่ยก็น่าจะเจอปัญหาน้ำท่วมฝนตกหนักกันอยู่นะครับก็เวลาไปไหนเนี่ยอย่าลืมพกร่มอย่าลืมพกถุงยางเอ้ยอย่าลืมพกเสื้อกันฝนกันด้วยนะเพราะอากาศช่วงนี้ค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับอยากจะตกก็ตกและตกทีเนี่ยโอ้โหตกยาวเป็นชั่วโมงไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียว ส่วนสำหรับในคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยสวัสดีและสาวิรัตครับ